ครับ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านอโณทัยครับ วันนี้มี
ขึ้นดี
ทาง
มาเร็วลุกขึ้น
มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มาด้วยห้าหกคนครับ
มาทำสวน มาตอนแรกๆ หน้าสีหน้าไม่รู้สงสัยสีหน้าเศร้าหมอง พอหลังๆ มาเริ่มมีชีวิตชีวามากขึ้น วันนี้นะครับก็
มา เข้ามา เข้ามากิน
ก็เชิญทุกท่านมาประชุมเนาะ เพราะว่ามีหลายๆ เรื่องหลายๆ อย่างที่เราอาจจะได้มาพบกันอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งละ มาอยู่ตรงนี้บ้านหลังใหญ่มากนะครับ บ้านหลังนี้มีกี่คนนะ 30 เท่าไหร่ 35 แปลงนะครับ ซึ่งแปลงใหญ่มากนะ แล้วก็ตอนนี้ได้เห็นภาพการทำงานของทุกคน ต้องขอชื่นชมนะครับ ต้องขอชื่นชม แล้วก็โดยเฉพาะทีมผู้นำเราด้วยนะครับ ที่ตอนนี้มีโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงจากเดือนที่แล้วมาสู่เดือนนี้ เปรียบเทียบกันว่ามันเกิดการพัฒนามากขึ้นนะครับ วันนี้มีเรื่องราวหลายๆ อย่างนะครับ มาให้ทุกคนได้รับทราบ แล้วก็มาวางแผน แล้วก็มีเรื่องหลายๆ อย่างมาให้ทุกคนได้รู้ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ แนะนำตัวก่อนแล้วกันเนาะนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ ผมนะครับ รู้จักอยู่เนาะ นายวิรุธ มีกำบัง นักวิชาการสาธารณสุขนะครับ จากโรงพยาบาลกระสัง สวัสดีครับ แล้วก็อันนี้คุณหมอหวอนะ ต้องแนะนำไหมฮะ หมอหวอนะครับ เอาตรงนี้ท่านไหนครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ อันนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ถ่ายรูปให้นะครับ อันนี้บุญมี ตัวประโคนนะครับ นักวิชาการสาธารณสุข แล้วก็นักบริบาลทั้งสองคน น้องนางกับน้องตองครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เป็นที่น่ายินดีด้วยนะครับ มีนักศึกษาจากคณะสาธารณสุขศาสตร์จากมหาราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นลูกเป็นหลานของเรา บางคนก็อาจจะอยู่ต่างอำเภอนะครับ วันนี้จะมาให้ทุกคนได้รู้จักด้วยนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆ ได้แนะนำตัวทีละคนแล้วกันเนาะนะครับ ให้ทุกคนรู้จักครับ เริ่ม ยืนทั้งหมดเลยนะครับ แมสด้วยครับ แนะนำตัวนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุษกร ควรประโคนนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องดักแด้ มาจากอำเภอประโคนชัยนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัว สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนันตยา คารวันนะคะ มาจากประโคนชัยเหมือนกันค่ะ ชื่อเล่นชื่อเหมียวค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวบอลชนก อายงนะคะ มาจากกระสังค่ะ
กระสังที่ไหนครับ บอกเลย
คนสองชั้นค่ะ
ไม่มีใครบอกอายุเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธิดา ลินที่นะคะ มาจากละหานทรายค่ะ ชื่อเล่น
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัญชลี บากไทยค่ะ ชื่อเล่นชื่อไมค์มาจากอำเภอโนนดินแดงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑาภรณ์ ชื่อเล่นชื่อตาลมาจากอำเภอ
โอเคนะครับ ก็น้องนะครับจะมาอยู่ฝึกประสบการณ์อยู่โรงพยาบาลกระสังทั้งหมด 4 เดือนนะครับ แต่ว่า 4 เดือนเนี่ยจะมาอยู่กับพวกเรานี่แหละทั้งหมดเลยนะนั้นแล้วจะต้องไม่รู้ว่าใครฝากเนื้อฝากตัวใครแล้วกันเนาะแต่รู้สึกว่าทีมผู้นำผมมีชีวิตชีวามากขึ้น นะครับ เออนะ
เห็นรักษาไม่ได้
น้องๆจะมาอยู่กับพวกเราเนาะ น้องๆนะครับ
พี่ใหญ่เสนอตัวเลยพี่ใหญ่
ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าน้องๆจะมาทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวให้ อยากให้ผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ เมืองไผ่ได้พูดถึงเรื่องของการประชุมด้วยมีวาระอะไรเพิ่มเติม
เราขอรุ่น
การเกษตรพอเพียงทุกท่านแล้วก็ ชุมชนบ้านไผ่นะครับที่มาร่วมประชุมวันนี้ ก็ทางอบต.เมืองไผ่ก็มีเรื่องที่จะ ขอความร่วมมือเนาะช่วงนี้มันมีโครงการในเรื่องการตรวจพยาธิ เพื่อหาโรคมะเร็งลำไส้ ซึ่งก็อยากให้พี่น้องเนาะ โดยเฉพาะช่วงวัยอายุสัก 40 ปีขึ้นไป 50 ปีขึ้นไป ช่วงนี้กำลังเขาเรียกว่า ร่างกายเราเนาะ เรื่องการรับสารอะไรต่างๆ สารพิษนะครับ บางคนก็กินอาหารดิบๆ สุกๆ ใช่ไหมฮะ
ตายหมดแล้วหมอ
<laughs> พออายุมากขึ้นภูมิต้านทานก็น้อยลงนะครับ การขับถ่ายก็ไม่ดี มีผลเพราะว่าเรื่องลำไส้สำคัญ คนไหนที่ไม่ถ่ายบ้างนะ ถ่ายไม่ค่อยดี คนไหนไม่ถ่ายทุกวันนะยกมือขึ้นเลย
5 วัน
คนไหนไม่ถ่ายทุกวันให้ระวัง
ทุกวัน
มนุษย์ต้องถ่ายทุกวันถึงสุขภาพ
ทุกวัน
ถ้าเราไม่ถ่าย
กินข้าวเยอะนะคุณหมอไม่ถ่ายทุกวัน
ต้องระมัดระวัง
ไม่อายเลย
คืออย่างนี้ครับ มนุษย์เนี่ยมันต้องขับถ่ายทุกวันเพราะว่า อุจจาระเนาะมันเป็นของเสีย
แต่เข้าห้องน้ำแล้วปวดปวดอย่างนี้ไปเข้าห้องน้ำแล้ว
โอ้ย ดับกินเยอะขึ้น
คือมนุษย์เนี่ยมันต้องขับถ่ายทุกวันเพราะอะไร ถ้าเราไม่ถ่ายของเสียที่อยู่ในร่างกายมันจะค้างอยู่ในลำไส้ครับเรากินอาหารโดยเฉพาะพวกเนื้อสัตว์เนี่ยมันใช้เวลาย่อยเพื่อถ่ายออกมาเนี่ยประมาณ 7-10 วันอย่างต่ำนะ 2 สัปดาห์เนี่ยแต่ถ้าเรากินผักเนี่ยจะใช้เวลา 2-3 วัน คนไหนที่ไม่ขับถ่ายเนี่ยของเสียก็จะหมกนะครับ อยู่ในลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กท่อขี้นะเขาเรียก
แล้วมันปวดนี่
ไม่เป็นไรแกสงสัย ทีนี้ถ้ามันค้างค้างไปนานเข้ามันเกิดการเน่าใช่ไหมเน่าลำไส้ก็เน่าด้วยใช่ไหม ลองคิดดูลำไส้ก็เน่าด้วย นี่แหละเป็นสิ่งที่เรียกว่าก่อให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ ซึ่งมีจำนวนมากขึ้น ซึ่งมันสอดคล้องกับโครงการที่เราทำใช่ไหมท่านผู้ใหญ่ เกษตรพอเพียงให้เรากินผักที่ปลอดสาร ทุกวันเรากินแต่พวกเนื้อสัตว์กินอะไรครับชอบมากคือเนื้อย่างใช่ไหมอะไรกับเนื้อย่างชอบกินหมู พวกเนี้ยอาหารที่มันย่างเนี่ยมันมีพวกสารนะครับทำให้ก่อให้เกิดมะเร็งทีนี้การตรวจมะเร็งลำไส้ที่ง่ายที่สุดคืออันดับแรกเลยนะครับตรวจง่ายที่สุดคือการตรวจทางอุจจาระนี่แหละเอาอุจจาระไปตรวจเพื่อหาพวกเม็ดเลือดแดงที่มัน ออกมาจากลำไส้นะครับนะ นี่แหละเขาดูตรงเนี้ยเมื่อตรวจขั้นพื้นฐานเสร็จถ้า สงสัยเขาจึงจะส่งไป ที่โรงพยาบาลนะครับ รอบหนึ่งก็เลยอยากให้พ่อน้องเราอย่าไปอาย นะครับส่วนใหญ่ผมรู้เลยอาย เหมือนกับตรวจมะเร็งปากมดลูกผู้หญิงก็อายอายเสร็จเสียชีวิต ใช่เยอะเสียดายมากอาย มะเร็งลำไส้อายตรวจขี้ตัวเองไม่ต้องอายครับ เดี๋ยวจะมีอสมนะให้เราลงชื่อไว้ก่อนคนไหนก็ได้ แล้วเราจะเอาตลับมาให้ ไม่ต้องอายอายุ 40 ปีขึ้นไปอย่าไปตรวจ ไม่ต้องอาย ถ้าเราผ่านตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะปลอดภัย การตรวจทางอุจจาระนี่เป็นการตรวจมะเร็งลำไส้เบื้องต้น ถ้าพบรักษาได้หายขาด แต่ถ้าคนไหนไปส่องกล้อง ดูปั๊บถ้าเจอแผลเจออะไร มันจะเป็นระยะที่สองที่สามแล้ว การส่องกล้องมันเห็นชัดเจนใช่ไหมครับแต่อุจจาระเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเลือดแดงที่มันหลุดออกมาจากลำไส้ น่าจะสงสัยว่าเริ่มมีความผิดปกติของลำไส้เขาเลยต้องตรวจอุจจาระเบื้องต้นดูเนาะฝากพี่น้องยังไงก็ลงชื่อเนาะฟังเสร็จแล้วก็ต้องลงชื่อโดยเฉพาะท่านใดที่ไม่ค่อยขับถ่ายขับถ่ายไม่ดี ตรวจ คนไหนที่ชอบเป็นโรคกระเพาะเนี่ยตรวจซะมะเร็งลำไส้ เพราะว่าคนโรคกระเพาะคือมันปวดแสบท้อง
อันนี้ไม่เป็นเลยครับ
นะไม่ถ่ายไม่ขี้ปวดแสบร้อนท้องเป็นโรค กระเพาะเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ย
ยังไม่เป็น
ควรจะตรวจมะเร็งลำไส้จำไว้นะโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้ นะกระเพาะอักเสบโรคกระเพาะกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยๆหรือตอนเช้าบ่อยๆไปตรวจซะมะเร็งลำไส้ ดีกว่าไปส่องกล้องส่องกล้องมาเจอระยะที่สองที่สามที่สี่ไปแล้วนะไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเจอในอุจจาระส่วนใหญ่เป็นระยะที่แรกระยะแรกถ้าเจอนะก็รักษาหายขาดได้เนาะฝากด้วยพ่อพี่น้องนะแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ